พี่เกาะค่ะบังเกือบสามร้อยอาจจะไม่นอมีเรื่องเหรอมีเรื่องก,กันเหรอเอ,อ้ยดิบงังไม่อยู่เมอวานอ่ะไอ้ยมึงปลดล็อกรถดิคือเรื่องมันเป็นอย่างงี้บังอยู่หไหนวะให้อยู่ที่ชาคผูบอกนั่นใช่ปะล่ะมันบอกมันก็ใช่แต่มันก็ไม่ได้จะไปหาเรื่องเขาแต่เมื่อวานอะ่ะมีคลิปไปกว่าน,นั้นคือเขาไปกับผู้ชายคนอื่นแล้วชมก็เลยแบบ ไปบอกพี่เฉินแล้วจะมีหลักฐานรูปทุกอย่างได้ยินแล้วมันก็เลยเหมือนอารมณ์แบบเขาฉุนอะที่ที่แบบอารมณ์ฉุนเฉียวอ่ะที่ชมไปบอกพี่เฉินอะเขาแบบพูดจาไม่ดีอะตอนที่พี่เฉินเดินออกไปแล้วอะเกี่วก็เลยแบบถึงเวลาแล้วละกันอะไรนะเขาเกี่ยวกาบเหรอหูบางถามโทนี่ได้ตอนแรกที่อยู่ต่อหน้าพี่เฉินอะเขาก็จะร้องไห้สามวิ แล้วพี่เฉินเดินออกไปไม่ถึงสองวิเขาก็แบบเสียงแข็งกระติกหรือเปล่าเนี่ยคุ้นุนเลยอ่ะระวังเด้อระวังเรื่องบับเด้อพี่บางพี่บางสวัสดีครับพี่เด้อสวัสดีครับน้องสวัสดีครับพี่พี่บางไม่โกรธน้องนะพี่พี่เด้อโอเคครับพี่964คุณ คุณพี่เสียกุฏิหมูวินแดงผิดแปลงหนึ่งใบเหรอตีมีงานหน่อยเออกุตีไม่พวดเจ็บแม่โง่จริงคุณจะอ้วกเลยว่ะว่าไงเพื่อนไปกดเงินก่อน แล้วเอ่มันจะตีกับแก๊งกาเซียที่ไม่ใช่แก๊งที่เฮียเชิรคุยเอาวะใช่ปะแกง๊งที่ชื่อเชิร์นะวะใช่ใช่ใชเช่เปิดกาเซียก็ายสาบกู<ะ>รทุกอย่างเดียวเลยอลยตีกันเลยเรื่รองเลื่อนสงครามไปอ่ะแบบหลุดหลุดบักข้ามมาถึงแล้วมันก็จะมีคำว่าอีดอกอีสัตว์อีเฮียยัดแม่เฮียอ้วนในสัตว์ ที่เบาหวานเนี่ยเราก็มัติะเดือดะกับเขาเหรอเออกับเขาได้แหละเพื่อนนี่คุแจ้งพักศึกกันเลยนะกระบอกเลยแจ้งกูทำเฮียเลยกูคุยกับมึงเล่นๆกูปะกูไม่เล่นเลยเฮียมึงพูดเนี้ยสัตว์จะกูจะให้มึงกลับไปทีคือเอ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวมึงยิงไปเลยตะคกูแทงเลยเบอร์เบอร์ไม่อยู่คนดีดิไม่อยู่อ่ะไม่อยู่ไม่อยู่มึงยิงเลยคุณแทงเลยมันแก้เหมือไม่ได้ไม่อยู่จริงเดี๋ยวกูคุณทืบแม่งเลยสัตว์ บอกแล้วไม่อยู่ว่าการตีไอเดียบังเก็บส่วนัสร์เอาคับตู้กันไหมไม่เอาครับเป็นรถนี่แหละคุณเป็นยังไงบีไม่ได้บ้าอะไรับ อสัตว์เลยนงเพื่อนไม่ทำงานใครถ้าจะรับก็รับแบบว่าล็อกๆมาดิแม่กะเจไม่ลงมาลงมาจ้ะไปกบเจไปกบเจปี๊มีทองห0 0ร้อยอันว่ะคอยมงทองแบบทองเศษอ่ะเอาป่ะไปคืนเขาเหอะเที่ยเอาขยะไปเกินยันไนก็เหม่อไม่รู้เรื่อง เหมือชื่อแม่งเลยคูปเก็บี้ยโอ้ยคนเฮียเลหลับในรถหลับไหนหรอะหลับไหนมาวไมาวไ้เหีย ไปรอดเหรอไปรอดทำช็อตไม่อยู่จริงเหรอเฮ้ยเทียมันทำช็องจันไหนหลับเหรอเฮ้บังจะแทงมันแล้วไปจอดเด็กขับไปแลนด์เขียวป่ะมันบีเฉยที่แลนด์ไหมหลับป่ะวะไปหนึ่งหลับป่ะวะที่มันหลับป่ะเนี่ยไอ้สัตว์เหรอ <Yeah. S 2> เอา,าน่าเด็ดเดียไม่รูอ้อะ <c oughs> ไม่หลับจริงวะไอ,ไอ้บ้าไม่รู้ไปเจอกลางถนนจอดเฉยๆอ่ะก็เลยแทงมาเอย้ไอยไอ้ต้น แล้ทองหกว่าเศษอ่อเฮ้ยไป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 ไไไไปไปไปยไไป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 าไปปไป่ปไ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 ้ไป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 ไกไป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 ไไปไปไปปไปปไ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 ปแปไปไปเปาไปไปมปไปไปปปดแล้วเนี่ยเอาไไไป มันคือใครวะบางกรตกใครเปล่าหลับแม่ที่ยัมบอกหลับไปไปช่วยเขางัดต้าก่อนวะเออมันดูหลับป่ะเนี่ยเฮียชุดขาวตึกแดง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 ไม่รู้ไอรวะตึกแดงมั่งนั้นเป็นทีมฝั่งได้นเป็นทีมไปเมื่อก่นนาะบ้าตึกแดงก็คืออันนี้ไงร้านกดอ่ะหรือว่าเขาแหวนหลับข้างหน้าทางเหรอวะ สัสด <cin stereotype> <c oughs> <dragging> ีค <sympath> ร <is> ับสวัสดีครับสี่โมงกินอะไรดีอ๋อไปตัดแล้วไปไปอหาไปสี่โมงว่ถ้าหาไม่หมดหรอวายัดม่กคนในมือเราทำงานกัแบบนี้อะไรอ่ะ Yeah all day and all night w e d stay up it felt so right We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise.